มีคำถามเข้ามาใน inbox นะคะว่าอยากสร้างวินัยแบบคนสำเร็จ อยากเปลี่ยนชีวิตตัวเองต้องทำยังไง วันนี้ค่ะจูนจะมาบอกทุกคนถึง สาม วิธีนะคะในการที่เราจะพัฒนาชีวิตของเราให้ดีขึ้น อย่างแรกนะคะ เราต้องมี routine ในการทำงานค่ะ ใช้ชีวิตนะ ตื่นเช้ามาคุณจะต้องรู้เลยว่าเช้านี้ทำอะไรบ้าง เที่ยงทำอะไร เย็นทำอะไร มีงานอะไรที่จะต้องทำบ้าง ไม่ใช่ตื่นเช้ามาก็เปิดทีวีดู นั่งไถฟีดโทรศัพท์ แล้วก็ค่อยทำอะไรตามอารมณ์ เดี๋ยวค่อยล้างจาน เดี๋ยวค่อยกวาดบ้าน เดี๋ยวค่อยทำงาน เดี๋ยวค่อยทำคลิป เดี๋ยวค่อยทำเพจ เดี๋ยวค่อยทำนู่นทำนี่ ถ้าคุณทำทุกอย่างตามอารมณ์นะคะ ชีวิตของคุณก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ ความสำเร็จหรือเป้าหมายที่เราต้องการไม่มีทางมาถึงตามกำหนดที่เราต้องการได้ เพราะฉะนั้นนะคะ มนุษย์ทุกคนต้องการรูทีนในการทำงาน ในการใช้ชีวิต สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก อย่างที่สองเลยก็คือ เราจะต้องหา role model หรือต้นแบบในชีวิตเราค่ะ คุณอยากจะมีชีวิตที่ดีแบบไหน คุณก็ดูคนคนนั้นว่าเขาใช้ชีวิตยังไง เขาทำอะไร เขาถึงประสบความสำเร็จแบบนั้นนะคะ คุณหาคนต้นแบบแล้วคุณก็เดินตามรอยเขาค่ะ มันเป็นเรื่องง่ายมาก แต่อยู่ที่ว่าคุณทำหรือเปล่านะคะ และสุดท้ายก็คือการรักษาวินัยในการลงมือทำค่ะ เป็นเรื่องจำเป็นที่สุดที่เราจะต้องทำ ทำ ทำอย่างเดียวนะคะ การลงมือทำคือสิ่งสำคัญ แล้วก็เป็นสิ่งจำเป็นที่สุดที่เราจะพัฒนาชีวิตตัวเองได้ ไม่ต้องไปโทษใคร ไม่ต้องไปโทษสภาพแวดล้อม ไม่ต้องไปโทษว่าเราไม่จบปริญญา ไม่ต้องไปโทษอะไรทั้งสิ้น ดูที่ตัวเราค่ะ ถ้าเราลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ทำอย่างต่อเนื่อง ไม่มีทางที่ชีวิตจะไม่ดีขึ้น จูนขอ confirm และเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ